คลิปนี้ตัวละครผมเลเวล หกสิบห้า แล้วนะครับคุณผู้ชม คลิปที่แล้วผมยังเลเวล ห้าสิบ อยู่เลยนะฮะ นี่แหละครับเป็นพลังของการ เอ เอฟ เค Gaming นะฮะ ผม เอ เอฟ เค ไปประมาณเออ <laughs> ต้องบอกว่าเกือบ สอง วันเลยนะคุณผู้ชม และนี่คือของที่ผมได้มานะครับคุณผู้ชม พวก Blue Essence พวกสีต่างๆเนี่ย ยกเว้น Green Essence Stone นะครับ ผมก็เอา Green นี่แหละไปแลกมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ฟาร์มหา Igris ด้วยนะฮะ ผมจะบอกว่าผมเนี่ยได้ Igris มาแล้วนะครับคุณผู้ชม เพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ ร้าน อี ซี Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอน รวมถึงมีไก่ mythic และ ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะ จะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูครับคุณผู้ชม ผมเล่นหาอีกริสไปกี่รอบ ผมลงหาอีกริสไป หนึ่งร้อยห้าสิบสาม รอบนะครับ แต่ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะ เพราะว่าดูจากคนอื่นแล้วนะฮะ หลายคนก็จะมีอีกริสร่าง shiny แต่ว่าอีกริสที่ผมได้นะครับ เป็นอีกริสตัวแดงแบบปกติ original ตึงๆนะฮะ ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม เพราะว่า map นี้ตัว shiny กับตัวปกติ stat เท่ากันนะฮะ ต่างกันแค่รูปลักษณ์ละวะ อย่างน้อยอะนะ ปลอบใจตัวเองคุณผู้ชม แม่งเออโอ้โห ได้ของเบิ่มๆนะฮะ reroll เพชรโก reroll เพชรโก reroll เพชรโกนะฮะ แบบ สาม ชุด สาม หน่อเลย โคตรคุ้มอ่ะคุณผู้ชม เลเวล สี่สิบแปด ละ ได้มาอีก สี่สิบสอง trade reroll นะฮะ ได้ gem มา เก้าพัน แล้วก็พวก stat chip ต่างๆ นะคุณผู้ชม ว้าวแจ่มแมว เป็น ไอ ดี ที่ผมคิดว่าผมดวงดีมากๆเลยนะ ไอ ดี นี้ ผมไม่รู้สึกถึงความเกลือเลยนะคุณผู้ชม ดวงดีจริง แล้วก็ quest ผมรับไปแล้วหรือยัง รับไปหมดแล้วนะฮะวันนี้ เดี๋ยวไปดูของ EVO ก่อนแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมว่าผมเนี่ย EVO ตัวไหนได้แล้วบ้างนะฮะ แล้วค่อยมาสุ่ม buff ให้กับตัวละครบางตัวเนาะ ตอนนี้ผมตั้งใจไว้ว่าผมจะ EVO Hunter ชานะ หรือว่า EVO อีกริสเลยดี อ๋อถ้า EVO มันก็จะเป็นร่างนี้หรอวิน่าสนใจนะคุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวผม EVO เอ่อ Hunter ชาก่อนแล้วกันนะครับ แล้วค่อยไป EVO อีกริสเนาะ เพราะว่าความตั้งใจของผมก็คือค่อยๆ EVO แต่ละตัวละครนะฮะ ตามลำดับที่ผมได้เนาะ ก็ประมาณนี้ละกัน Hunter ชาเป็นตัวที่ สอง ที่ผมได้นะครับ ฉะนั้นตัวนี้ก่อน ของก็ใช้ประมาณนี้ Broken Sword Green Blue Purple แล้วก็ Rainbow อีก สอง นะฮะ EVO เลยครับบรึมนี่ Hunter ชาผมได้ทำการ EVO เป็นที่เรียบร้อยนะฮะใช้ buff เป็น Ethereal นั่นเอง buff สุดตึงนะฮะ รองมาจาก buff Monarch เลย ได้ stat chip มาอีกหนึ่งครับ super stat อีก สาม นะฮะ มันสามารถใส่เอ่อ cosmetic ได้หรือเปล่าฮะ ดูแป๊บ เหมือนจะไม่มี cosmetic นะคุณผู้ชม แต่ว่าก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็ค่อนข้างจะเท่เลย แล้วก็ดูซิว่าอีกริสเนี่ยสามารถ EVO ได้ต่อหรือเปล่า โอ้โห แม่งโคตรอยาก EVO เลย อ่ะ มา crafting นิดนึงแล้วกันนะฮะ Blue Essence สอง ครับตรงนี้เราต้องเสียเป็นโกนะฮะ ตามนี้เลย แล้วก็ใช้เป็น Green Essence Stone นะครับ เผื่อใครไม่เคย craft โอเค ผมว่าอีกริสเนี่ย เดี๋ยวไว้ค่อย EVO แล้วกันนะฮะ เพราะว่าผมอยากจะรีวิวร่างแดงอันนี้ก่อนนะคุณผู้ชม เพราะว่าถ้า EVO เนี่ย มันจะไม่ใช่ร่างแดงแล้วดิ เออ เดี๋ยวนะทำไมพี่แกเต้นไม่หยุดเลยวะเนี่ย เต้นไม่หยุดเลยนะฮะ โอ้เจ้าของนี่หยุดเต้นมานานแล้ว แต่ว่าตัวละครไม่หยุดเต้นนะคุณผู้ชม enjoy จัดๆนะฮะ โอเค มาสุ่มกันดีกว่าคุณผู้ชม trade reroll นะฮะ ให้กับอีกริสเนาะ ปึ๊บ หวังว่าผมจะไม่เกลือนะฮะ เพราะว่ามีถึง เก้าสิบสอง trade reroll เลยนะ เมื่อกี้สุ่มไปแล้วหนึ่งนะครับ ปึ๊บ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 โอ้โห เริ่มแย่แล้วผมว่านะ ปึ๊บ ฮึบฮึบเฮ้ย ได้ Dead Eye ศูนย์จุดสามเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ คือผมสุ่มเสียไปนิดเดียวเองคุณผู้ชม ยังไม่ได้ลุ้นเลยนะฮะ โอเค ผมใช้เลย <laughs> โอ้โห ชายคนนี้ดวงดีจริง คือตอนเนี้ย buff ที่ผมได้นะฮะ จากการสุ่ม trade reroll เนี่ย ผมได้โมนาดให้กับซงจินอู ได้อีเทอร์เรียวให้กับฮันเตอร์ชานะฮะ ได้เดดไอให้กับอีกริสเหลือแค่โซล่าแล้วนะฮะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือดวงดีจัดเลยนะ ยังไม่ได้ทันได้เอาไปเล่นเลยคุณผู้ชม สุ่มได้ buff รุ้งซะแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าอีกริสน่าจะเหมาะกับโมนาดนะ แต่ว่าไม่ดีกว่านะครับคุณผู้ชม เราจะไม่เสี่ยงใช้ buff นี้ไปก่อน ไว้ค่อยมี reroll เยอะๆนะฮะ รออัปเดตหน้า เพราะตอนนี้ map ใกล้อัปเดตแล้วนะคุณผู้ชม โอเค เรามาสุ่ม stat นิดนึงนะฮะ ให้กับตัวละครพวกนี้ อ่าผมจะสุ่มให้ซองจินอูก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย stat potential นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เรามีโอกาสที่จะสุ่มได้ stat ที่มันดีๆนะฮะ สุ่มเลย ได้ Z เลย Z นี่คือยังไม่ดีสุดนะคุณผู้ชม หรือว่าดีสุดแล้ว อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ ใครที่รู้เรื่อง stat เนี่ยสามารถคอมเมนต์อ่าลงด้านล่างได้นะคุณผู้ชมอ่าต่อไปก็จะเป็นฮันเตอร์ชานะฮะฮันเตอร์ชาก็เป็นระยะเหมือนกันละกันเนาะปึ๊บได้ A นะฮะฮันเตอร์ชาตอนนี้ all A แล้ว มีตัวไหนอีกที่ stat potential นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูแป๊บหนึ่งเหมือนจะมีแค่นี้เลยนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าส่วนใหญ่เลยเนี่ย ผมก็จะใช้แค่ สอง ตัวละครนะฮะฮันเตอร์ชากับพี่ซองจินอูเท่านั้นเองนะฮะ ยอดคู่รักสลักใจนะคุณผู้ชมอ่ามาดูตรงนี้ก่อน Enemy Index น่าจะรับ gem ได้นะฮะ เพราะว่าผมลง Double Dungeon ไปค่อนข้างจะบ่อยอ่ะ Claim All Sand Village ยัง Claim All ไม่ได้นะฮะ ไป เราไปลงเอ่อ Legend Stage ด่านอีกด่านหนึ่งก่อนแล้วกันนะฮะ Sand Village แล้วก็จะได้รีวิวอีกริสให้คุณผู้ชมดูด้วย เกือบลืมยัดเลเวลให้มันก่อนนะฮะ ลืมเลย เดี๋ยวจัดการยัดเลเวลก่อน ไม่รู้ว่าจะเลเวลเท่าไหร่นะฮะ feed เลย Add all เลเวลห้าสิบเลยนะคุณผู้ชม แต่ว่าเราต้องสูญเสียทั้งหมดที่เรามี ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย ไม่หมดนี่ว่า ยังเหลืออีกนะฮะ โอ้โห <laughs> มีเยอะจัด ตอนนี้เลเวลห้าสิบแล้ว Legend Stage Sand Village นะฮะ คือตอนนี้ผมยังไม่ได้เคลียร์พารากอนนะ แล้วก็ Sand Village นะครับ ใน Legend Stage แล้วเคลียร์นี้ก่อน เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นของ Evo นะฮะ เอาไว้ Evo นารูโตะนั่นเองนะคุณผู้ชม เราก็ต้องฟาร์มอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวผมลองวางให้ดูนะฮะ โอ้ค่าตัวพี่แก สองพัน เลยนะ ค่อนข้างแพงนะฮะ รูปแบบการโจมตีเหมือนจะโจมตีแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม โจมตีแบบเป็นอ่า Line เอ โอ อี นั่นเองนะ เดี๋ยวปั๊มเงินแป๊บนึง สองพัน มันก็แพงอยู่อะวางเลย โอ้ นี่ครับคุณผู้ชมการโจมตีของอีกริสนะฮะ ดูแบบเต็มตาเลยเบ้าตาแตกอะ่ะโอ้อือโคตรเท่อันนี้คือเริ่มต้นนะคุณผู้ชมถ้า อีโวและพี่แกจะขนาดไหนเดี๋ยวผมอ่าน passive ให้ดูแล้วกันนะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังอ่านไม่ได้นะผมเอาตัวนี้มาคอยแบบว่าช่วย support นะฮะเพนเป็นตัว sup ที่ผมคิดว่าดีมาก ผมชอบมากเลยเดี๋ยวอัปเกรดตัวปั๊มเงินก่อน damage เอ่อของอังกฤษเนี่ยผมว่ามันเพียงพอแล้วนะฮะ หนึ่งพัน เลือดมอนมันไม่ถึงพันอะเลือดมอนหลักร้อยเองคุณผู้ชมชิลมาก อุ้ยได้ปะเนี่ย ได้อยู่โอเคโอ้โหมันตีไม่ทัน มันตีไม่ทันนะฮะ ผมเอาตัวอะไร support ด้านหลังดีพี่ทรงจินอูแล้วกันนะฮะตรงนี้ด้านหลัง จะได้ไม่แตกนะคุณผู้ชม เดี๋ยวบ้านเราแตกก่อน โอเค อ่ะทรงจินอูเราก็ตึงเหมือนเดิมอ่ะ <laughs> เขาบอกว่าตัวนี้นะฮะ passive ชื่อว่า Ruler Hand นะครับคุณผู้ชมเอ่อ damage บวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าโจมตีบอสโอ้โหแสดงว่าพี่แกตีบอสแรงแบบเบิ่มๆเลยดิ damage boost สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะโหตีบอสตึงแน่นอนเลยตัวนี้ดีเลยครับ อ่ะอัปเกรดต่อปึ๊บปึ๊บ ต่อไปจะมี skill ใหม่นะฮะชื่อว่า Commander Slash ดูสิ นี่โอ้ ถือว่าทำออกมาได้เท่นะฮะอันนี้อัปเกรดสุดแล้วคุณผู้ชม damage ห้าพัน นะฮะต้อง อีโว ก่อนแน่นอน อี โว นี้น่าจะสุดโหด นี่โอ้ cri เด้งรัวๆอยู่นะแต่ว่า cri เด้ง สี่พัน เองไม่ได้ถือว่าเยอะวางได้กี่ตัวปะเนี่ย สองตัว สามตัว วางได้แค่สามตัวนะฮะผมว่า buff ดีสุดมันต้องเป็นเอ่อ buff Monarch จริงๆด้วยคุณผู้ชม โอเค วางได้แล้วคุณผู้ชม วางตัวนี้แล้วกันครับ วงการโจมตีโคตรสวย น่าจะยังโจมตีเหมือนเดิมนะ ผมคิดว่า อ่า skill เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมนะตอนนี้ ยังแบบเหมือนเดิมเป๊ะๆเลย แต่ว่าอันนี้คือ อี โว แล้วนะฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ passive ที่เพิ่มมานะฮะ เหมือนว่าจะชื่อว่า dance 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 ก็คือเต้นเต้นเต้นนั่นแหละ <laughs> สมกับชื่อร่าง อี โว เลยนะฮะ Blade Dancer นะคุณผู้ชม มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่จะหลบการโจมตี อัปเกรด แปด อันนี้เป็น skill ใหม่นะฮะ Life of the End ผมอยากรู้จังว่า skill เนี่ยจะเท่ขนาดไหนสำหรับ Hunter ชานะฮะ ผมว่า skill น่าจะโคตรสวยว่ะคุณผู้ชม โอ้ โอ้การโจมตีอันนี้มันคือแบบไหนวะเนี่ย โจมตีแบบนี้หรอ โจมตีแบบว่าเหมือนการแบ่งเค้กนะฮะ แปลกๆ แต่ว่าวงการโจมตีกว้างมากเลยคุณผู้ชม เหมือนตีฟูเลยโหดมาก damage แปดพัน นะฮะ ระวังได้หลายตัวมากโอ้โห อย่างเท่ เราเจออิทาจิครับรอบนี้ อิทาจิ stun หมู่ด้วยแต่ว่าตัวนี้ไม่โดน stun นะฮะหลบการโจมตีได้ โอ้โหหลบการโจมตีได้ซะด้วยเกียนอยู่นะดีเลยคุณผู้ชมถ้าไปเล่นในด่านที่เจอมอน stun เยอะๆนะฮะมีโอกาสหลบการโจมตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะโคตรเกียนปั่นได้รัวๆ คุ้มค่าสุดๆตัวนี้ บอสได้ตายไปแล้วนะฮะโดนปาดน่าจะติด cri เมื่อกี้นะฮะคุณผู้ชม อันนี้ไม่ตายอีกเหรอโอ้โหถึกถึกมาก โอเคเรียบร้อยจบนะฮะ อันนี้ได้เป็นเอ่อ Snake Scale เอาไว้อีโวตัวอะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมจะกลับล็อบบี้มาก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่ามีอีกริสให้เราอีโวอยู่นะคุณผู้ชมพี่แกรออยู่ปึ๊บ บึ้มโอ้โห เรียบร้อยครับ อีโวเสร็จสิ้นอีกริสสุดโหดได้ stat chip super stat chip เหมือนเดิมอยากเอามาดูด้านนอกจังมันสามารถใส่ cosmetic ได้ไหมใส่ได้ มี cosmetic โอ้โห โคตรเท่เดี๋ยวมาเก็บคอลเลกชันก่อนละกันได้อีกห้าร้อย gem แล้วก็อีกหนึ่งร้อย gem นะฮะหกร้อย gem โอเคผมได้ซาสึเกะมาแล้วอุ้ยวันนี้ผมดวงดีจริงๆนะเนี่ยซาสึเกะออกมาเร็วมากเลยนะฮะล็อกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวไปดูของอีโวตัวอื่นแป๊บมีนารุโตะซาสึเกะใช่ไหมดูแป๊บว่ามันใช้อะไรนะฮะแล้วก็ดูของเวจิต้าด้วยเพราะว่าเราต้องอีโวพี่แกเหมือนกันเวจิต้าต้องการถั่วเซียนแปดสิบเลยโหเราต้องการ Blue Essence สิบห้านะฮะ Rainbow สองเราขาดอีกหนึ่งเนาะตัวนี้ใกล้จะอีโวได้แล้วเอ่อถ้าอีโวจะได้ passive อีกหนึ่งตัวนี้ต้องการ Blue chakra Red chakra แล้วก็ของพวกนี้นะฮะ Green Blue Pink Rainbow โหเยอะมากซาสึเกะต้องการ Snake Scale อ๋อของที่เรา drop จากด่านเมื่อกี้แล้วก็ของพวกนี้นะฮะขาด Pink กับ Red เองนะฮะอันนี้เดี๋ยวฟาร์มทีหลังก็น่าจะได้แล้วโอเค quest เสร็จ ของรางวัลรับก่อน ไปเล่นต่อเลยแล้วกันนะฮะเอาอีกริสไปลองใช้งานดูก่อนจะไปใช้งานเดี๋ยวอ่าน passive ตรงนี้แล้วกันนะฮะเอ่อ skill แรกเหมือนเดิมนะคุณผู้ชมทำ damage เพิ่ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าโจมตีบอสแล้วก็ passive ที่สองนะฮะ Strongest Shadow เอ่อเพิ่ม damage สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็เอ่อตีเร็วขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ต้าน stun ได้ด้วยนะฮะโอ้หรือว่ามันจะเพิ่ม damage ตอนที่โดน stun หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแล้วก็ passive Shadow Commander นะฮะเอ่อ damage และระยะบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ วิก็คือถ้าทหารเงาของเอ่อซองจินอูนะฮะอยู่ในระยะการโจมตีของอีกริสร่าง อีโว เนี่ยอีกริสก็จะเพิ่ม damage ด้วยก็น่าสนใจนะคุณผู้ชมอาจจะต้องลองทดสอบดูนะฮะเดี๋ยวนะผมว่าตอนแรกมันก็เท่ดีอยู่นะแต่เอ่อ <laughs> อะไรครับเนี่ย อัปเกรดอัปเกรด Shadow for Slam อันนี้ skill ใหม่หรือ skill เก่า เฮ้ยเหมือนจะเป็น skill ใหม่หรือเปล่าวันนี้ แต่ว่าถ้าเราจะใช้ passive จริงๆเราต้องอัพซองจินอูให้สุดด้วยนะฮะ ผมว่ามันเป็นอะไรที่ยากอยู่นะ ซองจินอูแม่งอัปเกรดโคตรแพงอ่ะกว่าจะเรียกทหารเงาได้แพงมากเลยนะ โอ้ damage damage เก้าพัน ติด cri เบิ่มเบิ่มตลอดเลย โอกาสติด cri สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะโคตรเยอะ โอ้ damage แม่งออกมาเป็นหมื่น อัปเกรดต่อนะฮะ อันนี้น่าจะเป็น skill สุดท้ายนะคุณผู้ชม Shadow Embrace นะฮะ อ่ะ skill ใหม่ ตี full oh my god ตี full เอ โอ อี อย่างนั้นเหรอ นี่คือแบบเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยนะฮะ ผมชอบตัวที่มันตี full ได้มากๆเลย โห ถือว่าเป็นตัวตี full ตัวแรกในทีมผมเลยนะ เอ่อฮันเตอร์ชาเนี่ยผมไม่นับว่าตี full นะคุณผู้ชม มันเรียกว่าตีเกือบ full แต่ว่าอันนี้ตี full จริง อู้ damage ใช้ได้เลย ถ้าได้ buff Monarch นี่น่าจะโหดมากๆเลยนะฮะ แต่ buff นี้ก็โอเค เพราะว่าการที่มันตี full แล้วก็ตีหลายฮิตแบบนี้เนี่ย โอกาสติด cri มันก็น่าจะเยอะกว่าเดิมมากๆ เห็นไหม cri เด้งรัวๆเลย โห บอสมาแล้วคุณผู้ชมซาโซริเลือด สองหมื่น เอง เลือดน้อยมาก ให้ตัวนี้ตีก็อาจจะ dead นะฮะ ไม่ยาก เดี๋ยวขายตัวปั๊มเงินก่อน ผมจะอัพพีกริดให้สุดเลย โหเงินไม่พอแฮะ แพงเกิน โอเค เรียบร้อยจบนะฮะนี้ เคลียร์ ไม่ยากครับ โว้และในตอนนี้ผมเคลียร์ Legend Stage ครบแล้วนะฮะ ทุกด่าน ถือว่าเป็นอะไรที่ประสบความสำเร็จมากๆเลย <laughs> ดีเลยทุกคน แต่ว่ามันมีตัวหนึ่งเว้ยคุณผู้ชมที่ผมอยาก อีโวมากๆนะฮะนารูโตะนั่นเองนะฮะคุณผู้ชม เพราะว่าคิดว่ามันน่าจะเก่งอะนะ แต่ตัวหน้าตู้เนี่ยเป็นโอบิโตะฉะนั้นขออนุญาตสุ่มโอบิโตะก่อนละกันนะฮะ ก่อนที่จะไป อีโวนารูโตะเนาะโอเค สุ่มเลย ยาวๆ โอเคโอบิโตะนี่ได้มาแล้วคุณผู้ชม แล้วก็ฮันเตอร์ชาด้วยนะฮะที่ผมสุ่มไปนอกรอบเนาะก็ได้มาหลายตัวพอสมควรเลย เดี๋ยวจะอัพดาวให้มันก่อนละกันนะ มันจะได้โหดนะฮะปึ๊บ โอเค ตอนนี้เป็นหนึ่งดาวเลยนะฮะคุณผู้ชมปึ๊บ โอเค โหดมากตอนนี้นะฮะฮันเตอร์ชาเราขึ้นสองดาวไปเรียบร้อยแล้ว damage เริ่มต้นเนี่ยพันแปดร้อยเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปทำอัปเกรดหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชม ไปสุ่ม stat นิดนึง มาเก็บคอลเลกชันตรงนี้ด้วยแล้วกัน โอเค ได้มาอีก ยี่สิบสาม reroll ตอนนี้ผมน่าจะมีเยอะประมาณนึงนะ มีอยู่ หนึ่งร้อยหก นะฮะ ถือว่าเยอะอยู่ แต่ว่ามาสุ่ม stat ก่อนแล้วกันนะ สุ่มให้ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ Let's go เป็น S นะฮะ ถือว่าสวยอยู่ไม่แย่เลย โจมตีเลยฮะ โอเคเป็น S มีซงจินอู เอส พี เอ แล้วกันนะฮะ น่าจะได้อยู่ โอเค เท่าเดิม เปลืองจัดมา อีโวพี่แกเลย Let's go ฮะ บึ้ม นี่ โอ้โห เน้นเท่ไว้ก่อนฮะ คุณผู้ชม ตัวมันเท่ดี โอเค อีโวไปเรียบร้อยแล้วนารูโตะนะฮะ แต่ถ้าถามว่าได้ใช้ไหม ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย ผมอาจจะยังไม่ได้เอามาใช้เอ้ย แต่ค่าตัวมันพันสามเองนะ พอๆกับเวจิต้าเลยนะ คุณผู้ชม น่าจะเอามาใช้ได้อยู่ เดี๋ยวดู passive ใหม่ก่อน passive ใหม่น่าจะเป็นอันนี้นะฮะ Blistering Rage damage บวก สองเปอร์เซ็นต์ ทุกๆการโจมตีสูงสุด สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เฮ้ยโห เดี๋ยวผมอัพเลเวลมันก่อนนะคุณผู้ชม โอเค เลเวล ห้าสิบ เลย แจ่มแมว แกจงเป็นตัวที่ใช้งานได้เดี๋ยวนี้ขอ buff ดีๆสาธุเก้าเก้าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหผมมีร้อยหกจะหมดไหมเนี่ย โอ้โหแย่แล้วนะฮะ <laughs> แย่แล้วแหละนารูโตะตัวนี้โอเคผมว่า <laughs> ผมหยุดก่อนดีกว่านะฮะก่อนที่จะน้ำตาไหลไปมากกว่านี้ตอนนี้น้ำตาเนี่ยก็ได้เอ่อหลุดมาแล้วนะฮะจากดวงตาผมแม่งเอ้ย เสียไปห้าสิบ reroll แล้วนะฮะเข็มวางไว้ด้านหลังมันจะได้ตีเร็วเรื่อยๆเนาะมันจะลด เอส พี เอ ตัวเองนะฮะ ถ้ามันไม่ได้ตีเห็นไหม ลดไปแล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์ มันลดไปเรื่อยๆด้วยนะสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้มันตีเร็วหน่อยคุณผู้ชมค่อยเอามาเล่นเนาะนี่ลดสุดแล้วปะเนี่ย ห้าจุดสาม ผมยังรู้สึกว่ามันตีช้าอยู่เลย จริงๆนะคุณผู้ชม ผมยังรู้สึกว่ามันตีช้าอยู่เลยนะฮะแต่น่าจะเล่นได้อยู่ก็แย่ละวงแม่งโคตรเล็กเลย โอ้ my god วงเล็กมาก โอเค ได้อยู่ได้อยู่มันตีหลายฮิตอยู่นะฮะ แม้ว่าการโจมตีมันค่อนข้างจะแย่เนาะ แต่ว่าตีหลายฮิตดี ใช้ได้อยู่นะฮะไม่แย่ขนาดนั้นเนาะ อัพไปเลย เวฟสิบแล้ว โหเกราะเยอะจัด <laughs> มอนเกราะเยอะมาก ต้องให้พี่ซองจินอูช่วยนะฮะไม่งั้นไม่ไหวอันนี้อัปเกรดท้ายแล้ว ก็โจมตีเหมือนเดิมนี่หว่าคุณผู้ชม ไม่ต่างจากเดิมเลยนะฮะโอ้ my god สรุปแล้วคุ้มไหมเนี่ยอัพตัวนี้ผมว่าไม่ค่อยคุ้มนั่นแหละเวจิต้าดีกว่าจริงๆด้วยนะคุณผู้ชมพูดจริงโอเคหลังจากที่ผมเนี่ยลองใช้นารูโตะมาสองรอบแล้วนะฮะปรากฏว่าตัวมันกะสุ่ม buff ไปให้มันเยอะด้วยก็ช่างมาแล้วกันเนาะถือว่าเก็บไว้แล้วกันนะคุณผู้ชมไม่ต้องมาเล่นนะฮะเอาตัวนี้มาเล่นแทนน่าแจ่มสุดเวจิต้านะคุณผู้ชมเล่นง่ายนะผมว่าเป็นตัวที่เล่นง่ายมากนะครับเวจิต้าก็เป็นเซตเดิมเซตแบบนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปสุ่ม buff ให้เวจิต้าด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมไหนๆก็เล่นพี่แกขนาดนี้แล้วนะฮะเอามาสุ่ม buff หน่อยละกันขอ buff แบบดีๆหน่อยได้ไหมให้กับพี่แก ผมใช้พี่แกบ่อยมากอะจริงๆ buff บลิสเมื่อกี้ก็เล่นได้นะให้มันตีเร็วสุดๆไปเลย marksman ก็โอเคปะแต่ว่าอยากไปต่อว่ะคุณผู้ชมอ่ะ marksman แล้วกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวผมไปนั่งฟาร์มถั่วเซียนเพิ่มแล้วกันนะฮะถือว่าอีโวพี่เบจิต้าด้วยแล้วกันนะคุณผู้ชมรอบนี้ และนี่คือถั่วเซียนที่ผมได้นะคุณผู้ชมได้มาสองร้อยแปดอันนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันใช้ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำพอดีว่า เอ เอฟ เค เพลินบวกกับเอ่อผมผมหลับนะฮะ <laughs> ปึ๊บ บึ้ม เรียบร้อยครับเวจิต้าผมเนี่ย อีโวแล้วครับคุณผู้ชม ได้พวก stat chip มาเหมือนเดิมนะฮะ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง และนี่คือเวจิต้าร่าง Evo แล้วนะฮะเวจิต้า Super Awakened นั่นเองนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ล็อกไว้ด้วยนะฮะ มาดู passive ใหม่ดีกว่า ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่ม damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าโจมตี unit ตัวเดียว น่าจะประมาณนั้นนะคุณผู้ชม จริงๆเนี่ยผมอยากจะสุ่ม buff ให้มันอีกนะ แต่ว่าผมกลัวมันเกลือมากเลยคุณผู้ชม สุ่มหน่อยละกันนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บให้หมดเลยละกัน อัปเดตหน้าค่อยหาใหม่ โอเคครับ เรียบร้อย ผมได้ buff โซล่ามาครับคุณผู้ชม เดี๋ยวนะทำไมผมรู้สึกว่าทีมผมเนี่ย buff มันเออ <laughs> มันเรียงกันเลย ผมได้ buff โมนาดอีเทเรียลเดดไอแล้วก็โซล่าเรียงกันเลยนี่หว่าคุณผู้ชมดูดิโมนาดโซล่าอีเทเรียลแล้วก็เดดไอนะฮะ นี่แหละครับ คนที่ได้ buff รุ้งทุก buff ใน map นี้แล้ว ก็ตามนั้นนะฮะ ตอนนี้ทีมผมค่อนข้าง full แล้ว จริงๆ อยากจะไปลงพารากอนต่อนะคุณผู้ชม แต่ว่า map ใกล้ที่จะอัปเดตแล้วจริงๆนะฮะ ณ ตอนนี้คลิปนี้เนี่ยก็คงประมาณนี้นะคุณผู้ชม เวจิต้าจริงๆมันมี skill เพิ่มนะฮะ ไว้รับชมกันในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ ผมไม่อยากจะให้คลิปนี้เนี่ยมันปนกับอัปเดตหน้าเนาะ อยากจะแยกกันไว้นะฮะ ไว้เจอกันในอัปเดตหน้า ส่วนใครมีคำแนะนำอะไรนะฮะ แล้วก็อยากดวงดีเหมือนพี่เนี่ยก็ฝากกันกดไลค์คลิปนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชม ส่วนคลิปนี้ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ